It's so cute. It's so
ทำไมมีตัวเดียวอ่ะแจม
มันอาจจะมีสองสามตัวก็ได้นะ
อยู่นี่ไหม น้องยืนอยู่
อ่าอีกคนนึงออกไปนะชิวชิวชิว
เดี๋ยวก็ออกมาอีกเนาะ
ไอ้เหรอ
ออกมายิ้มอยู่เนาะ
แม่จ๋าทำไมมันอยู่นิ่งจัง
เขางงไง น้องเขางงไง
แย่
ลองเอาน้องมาเดิน น้อง ให้พี่แจมจับหน่อย น้อง น้องครับ
ไม่ต้องกลัวลูก
น้องครับ
มันจะหนี มันจะหนี มันจะหนีไปแล้ว เฮ้ยแม่มันจะหนีเหรอ
น้องอยากเดินเล่น น้องไหนล่ะเพื่อนน้อง
โอ้ยแม่หนูจะล้มแล้ว
มา โชคดีจังเลย น้องโชค เอ้า อุ้ยน้องเตรียมขาได้ โอ้โห น้องครับ น้อง น้องเป็นลูกของใครอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเป็นลูกของหมาม่า
มาม่าน้องตัวไหน ชี้ดิ
ป้า
อุ้ยตาน้องเป็นยังไงนี่
ป้าว่าถูเป็นตัวสีขาวขาวแดง
โอ้ แข็งแรงจังเลย ดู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 
หนูจะ
เด็กแต่แข็งแรงนะ
เว้ยไปไป เร็วอุ้มมา
น้อง
น้องกลัวน้องกลัว เราอย่าอุ้มมันนานนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมันก็ตาย
มาขี่หลังขี่หลัง ขี่หลัง แจ้มให้เขาขี่หลัง
ไหน
นี่ จึ๊บ
อ้าวเจ้า
ขี่หลัง ขี่หลังแม่ <laughs> ตก
เว้ยเมื่อกี้หนูตกเหรอ
น้องเด็ก
โจก โจกโจกเหรอเมื่อกี้ดูโจกเหรอ
อีกแล้วค่ะ น้อง เจอแล้ว น้องคะ มาจับหน่อย จับหน่อย จุ๊บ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  น้องออกมาจากตรงนี้นี่เอง เฮ้ย น่ารักมากๆเลย
จะไปไหนนะ
น้อง น้องครับ กระโดดเป็นแล้วนะจีแจม
เออมันกระโดดเป็นแล้วแต่มันตัวเล็กอะ แม่
ใช่แม่ไหม
ลูก แม่อยู่นี่ ใช้จุ๊บ มันหนาวหรือเปล่า เฮ้ย อย่ากัดฉันนะ
ออกมาอีกยัง
ยังเดี๋ยวหนูต้นดูต้นไทร
มีอีกไหม มีเพื่อนอีกไหมคะ ตัวเด็ก มีเพื่อนอีกไหมคะ
อาจจะมีนะคะ ไม่มีค่ะ
มาแล้ว เดินมาแล้ว สีสวยซะด้วย ดำขาว น้องดำขาว
เจ้าเหรอ
มาแล้ว มาได้เพื่อนกันเลย กับน้องตัวนั้น
เข้าไหมเข้าไหม
เข้าไป เข้าไป เข้าไปจ้าเอ๋เจอกันแล้ว
ไปไปไป เรากำลังจะไปส่ง ของนะคะ เฮ้ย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 มีคนมาใหม่เหรอ ว้ายลุมหนูไปหมดแล้ว
อ้าวกินใบตองไปแล้วจินแจม
ด้วย
จินแจมน้องกินไปแล้ว
เพราะหนูเก่งทักษะการกายกรรม
อืมลูกเก่งนะนั่น อ้าวมีมดด้วยมีมด แจมทำไมมีมดนี่
เร็วเร็ว กิน มันใกล้ๆอ่ะมันอยู่ใกล้
เอาจิแจมดมาจากไหน
ไม่รู้ ต้องเอาออก ไม่งั้นน้องจะเป็นหวัด
มันจะโดนมดกัดเลยนี่
เออจะหมด ออกไป ออกไป เฮ้ยแม่มันทำไมมันต้องนอนอยู่โพรง
หืม
เนี่ย มันนอนเฝ้า